นักปราชญ์ของจีนกล่าวว่ามนุษย์มีโรคอยู่สองชนิดคือโรคทางกายแล้วก็โรคทางใจโรคทางกายนี่เกิดจากความไม่รู้แล้วก็ไม่สนใจที่จะแสวงหาความรู้ในด้านการแพทย์เภสัชและโภชนาการทำให้ไม่สามารถปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บได้ส่วนโรคทางใจนี่เกิดจากความไม่รู้ไม่สนใจที่จะแสวงหาความรู้ด้านธรรมะไม่รู้จัก แล้วก็ไม่รู้ตัวว่าได้ถูกกิเลสตัณหาอุปาทานครอบงำจิตใจเป็นแรงขับให้แสดงบทบาทอันน่าเกลียดน่ากลัวออกมา ทางกายทางวาจาทางใจโดยไม่คำนึงถึงสิทธิหน้าที่และความรับผิดชอบที่ตนต้องมีต่อครอบครัวสังคมและประเทศชาติลัทธิเต๋านี่มียาวิเศษอยู่สิบขนาน ที่เขาเรียกว่ามงคลธรรมสิบประการที่สามารถรักษาโรคทางใจของมนุษย์ได้ทุกยุคทุกสมัยความกตัญญูกตเวทีนี่เป็นมงคลธรรมอันดับแรกในมงคลสิบประการขณะเดียวกัน กตัญญูกตเวทีก็ยังถูกยกย่องให้เป็นความดีอันดับหนึ่งในขบวนความดีทั้งหลายของโลกธรรมชาติของลูกแพะ ยามจะดูดนมแม่ต้องคุกเข่าลงเสียก่อนแสดงความสำนึกในพระคุณแม่แพะด้วยความเคารพกาเมื่อแก่เฒ่าแล้วลูกกาจะบินไปคาบหนอนมาป้อนให้ เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีเท่าที่นกเล็กๆเช่นกาจะทำได้ส่วนมนุษย์นี่มีความฉลาดสามารถกว่าแพะกว่ากายิ่งนัก ย่อมจะต้องแสดงความกตัญญูกตเวทีได้ดีกว่าทุกคนต้องการความสุขสงบ ต้องการความเจริญรุ่งเรืองกันทั้งนั้น เมื่อชีวิตขาดความอุดมสมบูรณ์พูนสุขประสบความเดือดร้อน ก็มักจะไม่ทราบว่าเหตุแห่งความเดือดร้อนนั้น เกิดจากการขาดกตัญญูกตเวทิตาธรรม ก็เที่ยวเสาะแสวงหามงคลที่นอกบ้าน เข้าใจว่าพระพุทธรูปรูปปั้นปูชนียบุคคลเครื่องรางของขลังที่เขาให้เช่าในราคาถูกบ้างแพงบ้างนั่นน่ะเป็นมงคลแก่ชีวิต ยามเผชิญกับมรสุมแห่งชีวิตก็เข้าใจว่า ถ้าจะให้กลับร้ายกลายเป็นดีได้จะต้องไปสะเดาะเคราะห์ด้วยวิธีต่างๆจึงยอมเสียเงินเสียทองเสียเวลาเพื่อแลกกับความเป็นมงคลอย่างไม่เสียดาย ถ้าไม่ได้ผลสมความมุ่งหมายก็ยังไม่เฉลียวใจ มุ่งหน้าสืบเสาะวิธีสะเดาะเคราะห์อื่นๆต่อไปอย่างไม่ลดละที่แท้แหล่งสะเดาะเคราะห์ที่ได้ผลล้ำค่านั้นอยู่ที่บ้านของตัวเองนั่นแหละ วิธีสะเดาะเคราะห์ที่ดีที่สุดก็คือการแสดงความกตัญญูกตเวที ต่อบิดามารดาของตัวเองอย่างถูกต้องจริงจัง มีคนเป็นจำนวนมากที่รักลูกเป็นชีวิตจิตใจ กลับจากทำงานจะต้องมีของมาฝากลูก อะไรที่ลูกชอบแพงสักเท่าไหร่ก็ยินดีซื้อให้ ส่วนพ่อแม่ที่อาศัยอยู่ด้วยนั้นกลับไม่เหลียวแลท่าน จะกินจะอยู่ยังไงใส่เสื้อผ้าเก่าสักเท่าไหร่ไม่สบายหรือเปล่าก็ไม่สนใจ หน้าหนาวก็ปล่อยท่านหนาวจนต้องออกไปนั่งตากแดดกลางแจ้ง เป็นการให้อยู่อย่างตามบุญตามกรรมตายก็ฝังยังก็เลี้ยงคือยังไม่ตายก็เลี้ยงไปด้วยความจำใจ พ่อแม่บางท่านยังได้รับการเหยียดหยามรังเกียจจากลูกอีกด้วย มีเรื่องเล่ากันมาจากสารบบคนดีที่มีความกตัญญูกตเวทีของจีนโบราณว่า ในแผ่นดินซ่งมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อนายฟู่ เป็นคนใฝ่ธรรม อยู่มาวันหนึ่ง ลาแม่เพื่อจะไปฟังธรรมจากท่านอาจารย์อูจี้ซึ่งเป็นพระเถระที่ทรงคุณมากในสมัยนั้น ขณะที่นายฟู่เดินไปตามทาง ก็ไปสวนทางกับพระภิกษุรูปหนึ่ง ท่านถามว่าจะไปไหน นายฟู่ก็กราบเรียนท่านไปตามจริง ว่าจะไปหาพระอรหันต์ ท่านหัวเราะแล้วก็เปรยขึ้นว่าจะต้องไปหาพระไกลตัวให้ลำบากทำไม ในเมื่อพระใกล้ตัวก็มีอยู่แล้ว นายฟู่ก็ดีใจก็กราบถามท่านว่าพระใกล้ตัวนั้นอยู่ที่ไหน ท่านก็บอกว่าหาไม่ยากโยมกลับบ้านเถอะ ตอนกลับไปเนี่ยถ้าเห็นคนห่มผ้ารุ่มร่าม ใส่รองเท้ากลับข้างกัน ผู้นั้นแหละคือพระอรหันต์ที่ประเสริฐสุด ควรแก่การกราบไหว้บูชามากกว่าใครนายฟู่ก็เลยรีบกลับมาบ้านมาถึงตอนนั้นดึกมากแล้วแม่เข้านอนแล้วแต่ยังไม่หลับ เพราะใจยังกังวลห่วงใยลูกอยู่ เมื่อได้ยินเสียงลูกเรียกให้เปิดประตูก็ดีใจ อารามรีบร้อนเกรงลูกจะหนาวเพราะว่ายืนคอยนาน ไม่ทันจะได้จัดเสื้อผ้าตัวเองให้เรียบร้อยฉวยผ้าห่มได้ก็คลุมตัวลงจากเตียงนอน สวมรองเท้าก็กลับข้างกันก็ไม่ทันสังเกตเพราะความรีบ รีบเดินไปเปิดประตูรับลูก นายฟู่เป็นคนฉลาดเห็นแม่อยู่ในลักษณะที่พระภิกษุบอกมาก็สำนึกได้ว่าโอ้แม่ของเรานี่เองคือพระของลูก จะต้องไปหาพระที่ไหนอีกเล่า แต่นั้นมาก็ปรนนิบัติแม่ไม่ให้คลาดสายตา แล้วก็ไม่ยอม เดินทางไกลไปเสาะแสวงหาพระที่ไหนอีกเลยเคราะห์นั้นน่ะสะเดาะกันไม่ได้ง่ายๆหรอกครับใช่ว่าทำดีในวันนี้แล้วจะสะเดาะเคราะห์เมื่อวันวานได้เพราะกรรมเกิดจากการสั่งสมความชั่ว ในปัจจุบันชาติบ้างในอดีตชาติบ้าง หลายหลายชาติผ่านมาแล้วบ้างทยอยส่งผลในชาตินี้ตามลำดับของแรงกรรม โดยที่เราไม่รู้ตัวมาก่อนพ่อแม่ที่เข้าใจในกฎแห่งกรรมจึงพยายามสอนลูกให้ทำดีเสียแต่เมื่อเริ่มชีวิต ทำต่อเนื่องกันเพื่อให้เกิดเป็นนิสัยอันดีงาม เมื่อสร้างแต่กรรมดีวิบากก็ย่อมดี วิบากแห่งอกุศลกรรมเล็กๆน้อยๆก็ย่อมเป็นอโหสิกรรมไปคือคือกรรมตามไม่ทัน เป็นการสะเดาะเคราะห์ไปในตัววันละเล็กวันละน้อย ท่านจึงสอนว่าการทำความดีก็คือการสะเดาะเคราะห์นั่นแหละ หลายท่านก็รำพึงด้วยความน้อยใจว่าตัวเองอุตส่าห์ทำความดีมาตลอดชีวิต แล้วทำไมถึงได้ประสบเคราะห์อยู่เนืองๆนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่าแม้จะทำกรรมดีมาตลอดชีวิตในปัจจุบัน ก็ยังหนีวิบากแห่งอกุศลกรรมในอดีตชาติไม่พ้นเสมอไปแล้วไฉนเล่าผู้ที่ทำดีบ้างชั่วบ้าง จักสะเดาะเคราะห์ให้ได้ผลกระไรได้การที่หวังพึ่งปัจจัยภายนอกมาแก้ไขปัญหาชีวิตนั้นยากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนให้เราพึ่งตนเอง การแก้ไขปัญหาชีวิตต้องพึ่งบทบาทของตนเองผู้ใดสร้างคุณธรรมไว้มากก็ย่อมเป็นมงคลแก่ชีวิตของตนเองมาก เป็นเงาตามตัวแทนที่จะวิ่งเที่ยวสะเดาะเคราะห์เราเอาเวลามาสร้างคุณธรรมจะไม่ดีกว่าหรือ พระพุทธปฏิมาหรือว่าวัตถุมงคลใดก็ตามล้วนเป็นของดีทั้งนั้นไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่าดีต่างกัน โจรผู้ร้ายที่ถูกยิงตายก็มักจะมีวัตถุมงคลอยู่เต็มคอ นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ยืนยันได้ว่าวัตถุมงคล ไม่ได้คุ้มครองไปเสียทุกคน ผู้ที่มีคุณธรรมบางท่านมีวัตถุมงคลคล้องคอมากมาย กลับถูกฆ่าตายโดยไม่ได้มีสาเหตุกับผู้ฆ่ามาก่อน บางท่านก็โดนลูกหลงโดยไม่รู้ตัวนี่ก็เป็นอีกอุทาหรณ์หนึ่งที่วัตถุมงคลไม่สามารถคุ้มครองผู้ที่มีอกุศลกรรมในอดีตชาติที่ตามมาให้ผลในปัจจุบันได้ วัตถุมงคล เป็นเครื่องเตือนใจให้เราระลึกถึงพระรัตนตรัยอยู่ตลอดเวลาจะประมาทไม่ได้ เป็นที่พึ่งทางใจในยามเข้าที่คับขัน วัตถุมงคลจะแสดงอานุภาพก็ต่อเมื่อผู้ยึดถือมีจิตเป็นกุศล ไม่มีวิบากแห่งอกุศลกรรมจะให้ผลในขณะนั้น แม้ว่าจะอยู่ในอันตรายใดๆก็จะปลอดภัยราวปาฏิหาริย์ พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ว่าความดีของตนเป็นเกราะป้องกันผองภัยได้เสมอ วัตถุมงคลจึงหาใช่สิ่งจำเป็นสูงสุดของชีวิตไม่ การทำความดีละความชั่วฝึกฝนจิตใจให้ผ่องแผ้วนี่แหละเป็นสิ่งจำเป็นสูงสุดในชีวิตการทำความดีนี่ทางลัทธิเต๋าเขาให้เริ่มต้นจากการทำดีต่อพ่อแม่เป็นอันดับแรก เพราะ พ่อแม่เป็นต้นกำเนิดของลูกมีความรักและประคบประหงมลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง ท่านฟูมฟักรักษาเมื่อคลอดแล้วทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูไม่ทอดทิ้งห่วงใยเป็นกังวล อดตาหลับขับตานอนมดไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม ให้การอบรมให้การศึกษาให้ความสุขกายสบายใจให้ความคุ้มครองผองภัย ท่านให้ลูกได้ทุกสิ่งแม้ชีวิต พระคุณนี้จึงไม่มีที่สิ้นสุดยิ่งฟ้ายิ่งดิน การทำความดีจะไม่เริ่มจากพ่อแม่ก่อนกระไรได้ ท่านเอียนฉางได้บันทึกไว้ในพจนานุกรมเต๋าว่า ปลาไหลชนิดหนึ่งในประเทศจีนมีชื่อว่าสั้นอี เป็นปลาที่รักลูกมากเมื่อรู้ตัวว่าถูกหย่อนลงไปในน้ำเดือดเดือด เพื่อเป็นอาหารของมนุษย์นั้น ปลาชนิดนี้จะพยายามพลิกตัวลอยหงายท้องไว้จนขาดใจตาย เพราะกลัวว่าลูกในท้องตัวเองจะต้องตายตามไปด้วย แม่ลิงตัวหนึ่งถูกนายพรานดักยิง ได้รับความเจ็บปวดสาหัส ก่อนตายได้พยายามรวบรวมเรี่ยวแรงทั้งหมด อุ้มลูกน้อยให้ดูดนมเป็นครั้งสุดท้ายรอจนลูกอิ่มแล้วก็บีบนมที่ยังเหลืออยู่ลงบนใบไม้ วางไว้ข้างตัวลูก แล้วตนเองก็ล้มลงสิ้นใจตาย แม่นกอีกตัวหนึ่งก็ถูกยิงเช่นกัน แม่นกเป็นห่วงลูกนกมาก อุตส่าห์รวบรวมกำลังทั้งหมดโผบินอย่างโซซัดโซเซขึ้นไปบนรัง เอาอาหารที่ตนอมอยู่ในปากป้อนลูกจนหมดแล้วก็ตกลงมาขาดใจตาย สัตว์เดรัจฉานยังรักลูกถึงเพียงนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามนุษย์นี่จะรักลูกสักปานไหน นับเป็นพันๆปีมาแล้วฮ่องเต้ของจีนโบราณที่ทรงคุณธรรมมาล้ำเลิศ จึงได้ทรงบัญชาให้ขุนนางเสาะหาบุคคลตัวอย่างที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่มาบันทึกไว้ ให้ปรากฏเป็นประวัติศาสตร์ที่เลื่องลือกันต่อๆมา เพื่อเป็นเยี่ยงอย่างให้ประชาชนได้ทำตามเป็นค่านิยมที่คนสมัยนี้ควรจะปลูกฝังให้แพร่หลายไปทั่วแผ่นดิน